นี่เด้อนะครับ คืนนี้ผมจะมาแอบเบิ่งลูกสาวผมนอนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพามานะครับ ผมจะพามาแอบเบิ่งลูกสาวผมนอนนะครับ นะ ลูกสาวผมนอนนะ นี่ลูกสาวผมกำลังนอน ดอกคูณก็ยังบ่หลับครับ ดาวเรือง ดาวเรืองหลับไปแล้ว ตื่นมาแป๊บนึง ไหนลูก หึ ก็นอนไป นอนไป นี่คุณแม่เขา คุณแม่เขานอนแล้ว แม่เขา แม่องุ่น เขางามงาม เขาช่อนเงินช่อนทองนะครับ แม่องุ่นเนี่ยเขาช่อนนะครับ เขาช่อนเงินช่อนทอง เดี๋ยวดู นี่ เบิ่งลูกสาวนอน ลูกสาวนอนละ คุณนายดาวเรืองนอน คุณนายดาวคูณ คุณนายดาวคูณ เบิ่ง ผมต้องหัดให้กินอาหารอยู่นะครับ ยังกินอาหารบ่เป็นนะ คุณนายดาวคูณ หลับตา นอนหลับตาเฉย คุณนายดาวเรือง <laughs> อิ่มนะครับ อิ่มคักมื้อนี้ ว่ากินเต็มที่เลย เดี๋ยวต่อไปเตรียมเกี่ยวหญ้าให้กินอีกนะครับ คุณแม่องุ่นก็เริ่มคุ้นแล้วนะครับ เริ่มรู้แล้วนะ เริ่มรู้แล้ว โอเคนะครับ พบเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คุณนายดาวเรือง บ๊ายบาย คุณนายดาวเรือง คิว